อืม สวัสดีครับ สวัสดีมิตรรักแฟนๆ Chaiwat Soodsakorn บายบิ๊กจอร์ดนะครับ อันนี้ผมกำลังดูผลงาน เก่า เมื่อปี สองพันสิบหก เป็นปีที่ผมใช้เวลา เอ่อ เขียนงานสไตล์ drawing มีทั้งแบบขาวดำแล้วก็เป็น ดินสอสีสีไม้ด้วย ก็ทำลงบนกระดาษร้อยปอนด์นะครับ ขนาดอันนี้ขนาด เอ สอง ก็ นั่งดูแล้วก็เอ่อผมก็เลยมาเย็บเล่ม <laughs> มารวมเล่มนะรวมเล่ม ทำเองทำง่ายๆ จะได้เป็นสเก็ตบุ๊กไป ขนาดใหญ่หน่อย ก็มี อย่างรูปนี้ เป็นดินสอสี สีไม้ รู้สึกว่ารูปนี้ผมจะใช้ Staedtler Luna เป็นรุ่นนักเรียนนะฮะ รุ่นนักเรียนรุ่นถูก เพราะว่า อันนี้จะเป็น แบบ แว็ก ก็คือไม่มี เอ่อ ไม่ใช่ระบายน้ำ ไม่ใช่เป็น เป็น เป็น ระบายเพื่อเป็นสีน้ำ แต่สามารถที่จะลูบได้นะ ใช้น้ำลูบได้ ใช้ตัว เกลี่ยที่เรียกว่า bending ก็ได้ แต่แต่วันนี้ผมใช้ฝนอย่างเดียวเลย ฝนให้มัน ให้มันได้ตามสีที่ต้องการ ก็ใหญ่นะ เอ สอง นี่ก็โอเค แล้วก็เป็น รูปหนึ่ง ก็เป็น รัชกาลที่ห้า เป็น อันนั้นก็เป็น หลวงปู่ หลวงปู่มั่นใช่ไหม <laughs> ผม ผมจำชื่อเกจิไม่ค่อยได้หรอก หลวงปู่มั่น ก็มี เสือ เป็น เสือดาว เป็นขาวดำ ขาวดำนี่จะใช้ อี อี ดินสอ Staedtler รุ่น number อี อี นะฮะทางหลวงปู่มั่น ก็ นี่ก็เป็น The Rusio มือกีตาร์สเปนิชผู้ล่วงลับ ผมชอบ ผมฟังงานของเขาด้วย งานเขามันฟังแล้วมันมันเพลิดเพลินมันได้ มันได้มีมีทั้งอารมณ์โรแมนติก มีทั้งอารมณ์เร้าใจ แกเพราะ ช่วงที่ผมวาดเนี่ยเมื่อปี สองพันสิบหก แกก็เพิ่งจะเสียชีวิต ก็เลยนำรูปมาวาด อันนี้ก็เป็น พระพุทธเจ้า ก็ดูจากหนังสือสวดมนต์ ต้นแบบมาจากหนังสือสวดมนต์ เป็น drawing เขียนแบบพื้นๆยังเขียนไม่ค่อยดีแต่ แล้วก็ หลวงปู่ หลวงอะไร หลวงตามหาบัว ใช่ไหม ใช่นะ ผมต้องขออภัยสายเกจิ เพราะว่า ผม <laughs> ผมไม่ค่อย ไม่ค่อยรู้เรื่องพระเท่าไหร่อ่ะพอพอนึกชื่อออกก็ ก็นั่นเห็นรูปไหนสวยก็มาวาด อันนี้รูปรูปแม่ผม เมื่อครั้งยังมีชีวิตอยู่ ตอนนั้นไปรู้สึกว่าจะไปบ้านบ้านพี่ นี่ก็เป็นรูปของลูกค้าแล้วเขา เขาไม่ค่อยชอบก็ก็เลยก็เก็บไว้เป็นผลงาน เอาไว้ดู อันนี้ก็ ถ้าแฟนบอลลิเวอร์พูลก็ต้อง หนึ่งในนักเตะในดวงใจก็คือนี่ครับสตีเวนเจอราร์ด นะเป็น drawing นี่เป็นภาพที่เป็นเอกลักษณ์ของเขาก็คือการจุ๊บกล้อง การจุ๊บกล้องนี่รู้สึกจะเป็นวันที่ไป ไปชนะแมนยู มีการจุ๊บกล้อง ก็นางเอกช่องเจ็ด สเต็ปอะไรสักอย่างเนี่ยผมผมจำชื่อไม่ค่อยได้ <laughs> เรื่องบุคคลสำคัญผมไม่ค่อยรู้ ใครชื่อจำไม่ค่อยแม่นเท่าไหร่ อันนี้ขวัญใจของผม พี่เล็กปรีชาชนะภัย อันนี้ ตอนนี้น่าจะอยู่ใน ประมาณช่วงยุค อะไรนะ ชุดห้ามจอดควายอ่ะใช่เพราะว่าใช้กีตาร์ อี เอส พี สีเขียว ใช่ในยุคนั้น แล้วก็เป็น จอห์นเลนนอน ภาพนี้เป็นภาพคลาสสิก จอห์นเลนนอน แล้วก็ รูปสุดท้ายนี่ก็เป็น Elvis Presley ก็ถือว่าเป็นพอมาเย็บเล่มรวมกันก็กลายเป็นสเก็ตบุ๊ก ซึ่งขนาดจะใหญ่สักหน่อย มาดูแล้วก็มานั่งนึก นะ ก็เป็นการเก็บผลงานอย่างหนึ่งในรูปเล่ม บางทีอย่างเฟรมเนี่ย เฟรมเราก็ต้อง เอ่อต้องหาห้องเก็บนะเพราะว่า มันก็จะมีผลในเรื่องของความอากาศ ในการที่เก็บรักษาผลงานอากาศความชื้น ความชื้นอาจจะทำให้ <coughs> ปวกเปิกมากินไม้ได้เพราะว่าน้ำยาเคลือบที่หมดฤทธิ์มันก็ นานๆเข้านะ ก็ ถ้าเป็นกระดาษนี่เราก็สามารถที่จะเนี่ยเย็บรวมเล่ม เดี๋ยวจะทำปกซะหน่อยนะ ก็เก็บเป็นผลงานตอนนี้ผมกำลังทำ ก็ใช้ เป็น เอ สาม ของนี่เราซื้อแคนสันเข้ามาแต่คิดว่าอนาคตก็คงจะซื้อเป็นเป็นแผ่นดีกว่า แล้วเพราะแผ่นนี้มันจะเป็นขนาด เอ หนึ่ง ใช่ไหม มันก็จะเป็นแบ่งมาเป็นขนาด เอ สาม เนี่ยได้สี่แผ่นอ่า ใช่ไหมด้านขวา สมมุติว่าซื้อ ร้อยปอนด์สิบแผ่นนะแบ่งสี่ก็จะได้สี่สิบแผ่นสี่สิบแผ่นสี่สิบภาพ เพราะว่าจนครบแล้วเนี่ยเราค่อยมาเย็บเล่ม นะรวมเล่มอีกที เพราะเวลาอย่างเงี้ยมันก็ไม่ถนัดหรอกเวลาที่จะมาเขียนทีละแผ่นเนี่ย อันนี้ยังเป็นทดทดสอบทดสอบสี ผมกำลังนึกถึง อยากจะหวนมาใช้ดินสอสีบ้าง ก็กำลังดูผลิตภัณฑ์ที่เขาเขาทำออกมาใหม่ณเวลานี้นะ มีดินสอสีหลายตัวที่เขาพัฒนาขึ้น มีคุณภาพที่ดี อันนี้ผมก็ลองทำสเก็ตดี สีน้ำมันตอนนี้กำลังขึ้นขึ้นโครงไว้ยังไม่ยังไม่ได้เก็บรายละเอียดแต่ก็อันนี้ชั้นแรกได้แห้งแล้ว ใช้ลิควินผสม นะก็ เดี๋ยวค่อยเก็บรายละเอียด เพราะอันนี้อันนี้มันอยู่ประมาณร้อยกว่าบาท ก็มีสิบห้าแผ่น ถ้าถ้ายังอยู่ในนี้ก็ก็ถือว่า เป็นการรวมเล่มไปแล้ว แล้ววันหลังก็มา อนาคตมาดูหรือต่อไปมันน่าจะมีมูลค่าก็ได้ ก็นี้มาดูชมผลงานมาคุยกันเล็กๆน้อยๆเหงาๆ <laughs> สวัสดีครับ